นี่เฮาสิพาท่านทั้งหลายไปเบิ่งถ้ำยาวาย ที่พระอาจารย์สมภพเพิ่นได้เทศน์ในคลิปวิดีโอ สิพาท่านทั้งหลายไปเบิ่งนำกัน ณ ตอนนี้อยู่เทิงภูงัว จังหวัดบึงกาฬ ไปเบิ่งนำกัน ซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เพิ่นพากันเดินทางไปก่อนหน้านี้แล้ว หม่องนี้ก็ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกมาหลายทางก็ยากๆ แหน่จักหน่อย แต่หม่องนี้มันเป็นฝายกั้นน้ำที่เพิ่นใช้ในช่วงหน้าแล้ง นี่ หม่องนี้ก็เลิกพอสมควรแล้วเนี่ย หม่องนี้
คงจะไม่ตกนะครับ ครูบาอาจารย์ น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย ตอนนี้เวลาบ่ายเท่าไหร่แล้วนะ เนี่ย บ่ไปนำครูบา บ่ไปนำผมก็บ่ไป
อ๋อ
ไป
ไป
นะ
ตากไว้
โอ้ อ้าวเว้ย มันอยากมาอยู่ดอก
ทางพี้ก็สิเป็นเจดีย์เนี่ย เจดีย์ แล้วก็นี่เป็นหนองน้ำเนี่ยหม่องนี้ ไปนำกัน
มาปฏิบัติ ผมเคยนอนอยู่นี่ ย้ายมานี่ ย้ายไปหาอยู่ ผมก็บอกผมว่าเนี่ยดู ย้ายกับครบเนี่ย ไม่ดูที่ยังเลย อยู่นี่ก็ไม่อยู่ ไม่อยู่
หลวงปู่ เสียงแมงหยังเนี่ย แมงง่วงบ่ เก้าเสียง 10 เสียงยังบ่ท่อเสียงแมงง่วงนี่บ่ เขาเอิ้นแมงง่วง
มันเก่งกว่าปู่บ่ได้ บักน้อย มันบ่ธรรมดาเด้ <laughs> วันนี้พระอาจารย์มหาเราจะไปที่ไหนกัน
เราจะไปถ้ำย่าวาย
ถ้ำย่าวาย
เป็นสถานที่ที่พระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ ท่านมาบำเพ็ญเพียรภาวนา มาศึกษาธรรมอยู่ที่นี่ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายๆ รูปหลายๆ ท่าน โดยเฉพาะในการนำของหลวงปู่คำสิงห์ สุภัทโท ซึ่งเป็นบูรพาจารย์ของพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ มาบำเพ็ญเพียรที่ภูวัว
ไปตรงนั้นก่อนใช่ไหม
ในเขตอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนี้
มันจะเสียเวลานะหลวงปู่
เหรอ
ขากลับ ขากลับ
ขาค่อยกลับเนาะ พระอาจารย์มหาจากที่นี่ไปจากนี่ไปถึงถ้ำย่าวายนี่ไกลประมาณสักเท่าไหร่นะครับ
เขาว่า4 กิโล
4 กิโลเหรอ
แต่ก็ไปกลับ
มันเป็น4 กิโลดอยใช่ไหม4 กิโลดอยไม่ใช่กิโลธรรมดา
4 กิโลไทยดิ
อ้าวไทยยังไงมันความสูงชันไง
กิโลดอยคือกิโลทูเท่าไหร่กิโลดอยไม่ไหวดิโอ้โหตายเลย
ขาผมเริ่มอ่อนแล้วไอตัวเล็กรอปู่ด้วยไอตัวเล็กมันเก่งมาก
ประมาณ8 กิโลครับ
ไปกลับก็ประมาณ8 กิโลเนาะ
ครับ ประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าเราจะถึงหรือไม่ถึงนะ
<laughs> ถ้าไม่ถึงก็ขอพักรอข้างรอท่าเพื่อนอยู่ตรงนั้นแหละครับไปที่ไหนก็ถึงที่ไหนก็เอาแค่นั้นหลวงปู่เนี่ยจะไปรอดหรือไม่อ่ะเลี้ยวซ้ายลูกเลี้ยวซ้ายนี่สังกะรีเรานะครับเป็นไอ้ตัวเล็กเขาอยากมามากเลยเขาอยากไปโอ้ย <laughs> กินก้อนหมูเลยโอ้ยขาทำไมมันอ่อนจัง
มือกล้องหอบแล้วบ่เอามือกล้องบอกว่าได้ไปสั่น
ขารู้สึกว่ามันไม่มีแรงแล้ว
ไปใกล้สิฮอดแล้วครับ
อาจารย์มหาให้กำลังใจอยู่เรื่อยนะครับ
โอ้ดอกไม้ป่า
แต่ว่า
สวยงามเนาะ
จะไปรอดหรือไม่ก็
อีกเรื่องหนึ่ง
โปรดติดตามตอนต่อไปแหละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมศรัทธาท่านทั้งหลายก็ ติดตามตอนต่อไปหลวงปู่จะไปเดสมอเลที่ไหนก็ยังไม่รู้ ตอนนี้เสียงหายใจ ลึกๆแรงๆขาเขาเริ่มอ่อนก็น่าจะหยุดพักสัก
ไม่น่าชวนหลวงปู่มาทรมานเลยเนาะ
ที่บ้างก่อนนะครับ เอาแบบมาพักนี่ตายแน่ๆ
ฝึกเดินธุดงค์ไว้มันจะได้ไม่เหนื่อย
โอ้ย โน่นครับ
นี่
เจดีย์
วิวธรรมชาติในเขตจังหวัดบึงกาฬ อีกมุมสูงๆ ทางพุ้นก็สิเป็นป่าภูลังกา และก็เฮาสิเห็นเป็นหนองน้ำนั่นก็คือ เป็นหนองน้ำบึงโขงหลงในเขตอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ และก็ถัดมาอีกก็สิเป็นเจดีย์ ก็คือเจดีย์ดอกเงินในเขตวัดถ้ำโขงภูงัว และก็ถัดไปอีกมุมนั่นก็สิเป็นภูในเขตฝั่งลาว เป็นภูหลายหน่วย จักเขาเอิ้นภูหยัง แต่ได้ยินแต่เขาเอิ้นว่าเป็นภูกระดิ่งว่าซั่นเขาว่า ไปเบิ่งนำกัน ปกตินี่ คันมีช้างนี่มันสิขี้แถวเนี่ย มันสิปล่อย
มันขึ้นมาได้บ่อาจารย์
ครับ
ช้างแถวนี้
ขึ้นมาได้
ฮะ สูงขนาดนี้มันก็ขึ้นมาได้ปะ
แม่นครับ ห้วย สูงกว่านี้มันก็ขึ้นได้ มันเป็นถิ่นมันครับ
อ๋อ
เคยมาแต่เก่านี่มันสิเห็นเป็นฮอยขี้ช้าง
อันนี้ก็คือไม้ฟืนตอนที่พาสามเณรมาแบกไปทำฟืนนะแต่หลวย
นานหรือยัง นานหรือยัง ช่วงมางานปริวาสใช่ไหม ไม่ใช่ไม้เปลือยนะอาจารย์นี่ ไม้ติ้ว ไม้ติ้ว
นี่จะเอาไปทำฟืนไง
แต่ว่าคันช่วงหน้าหนาวมาเนี่ย โอ้ คัก หม่องนี่หลวงปู่
ทำไม
มันได้วิวแล้วก็ได้ธรรมชาติ ในช่วงหน้าหนาวนี่ แล้วก็เย็นดี แต่ว่าบ่ควรย่างไปไกลจากผู้คนมากนักหม่องนี้ เพราะว่ามันเป็นดินแดนแห่งช้างอยู่ อันบักหล้า บักหล้า เจ้าอย่าเสียงดังหลาย มาเขตในป่าน่ะ
อย่าปากเด้อ อย่าปากดังลูก อย่าปากดัง เงียบ
ๆ เงียบแน่
เดี๋ยวเพิ่นมาไล่ แล่นบ่ทันเพิ่นเด้ นี่ล่ะ เด็กน้อยมันบ่ฮู้จักหยัง
มันอัน ลางเทื่อช้างฮ้อง ลางเทื่อ
มันซ่อน
อันนั้นอันนี้จังซี่นะ บ่อยากให้มันแล่นออกไปไกลคนปานใด ให้มาชิดๆ พระไว้นี่ล่ะ ไปไสแล้วล่ะ คือไปไกลแล้ว
พุ้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว พุ้นน่ะ
มานำป่านำเขาหั่น จะไปห่างไกลหลาย หลงป่าแล้วบ่แฮงเด้
ไปไสแล้ว โอ้ หมอนี่ อย่าเพิ่งไปเร็วลูก อย่าเพิ่งไปเร็ว ไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ
นี่ ดอกไม้ป่า
ค่อย ค่อย
งดงาม ค่อยไป ยิ่งนัก สีชมพู
ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องวิ่ง เดี๋ยวแรงหมด เดี๋ยวหลวงปู่อุ้มไม่ไหวนะ
เพราะว่าปกติทางเฮาผ่านทางเฮาย่างจังซี่ มาแต่ละเทื่อนี่มันสิมีแต่ฮอยขี้ช้างเด้
ตอนนี้ช้างยังไม่ลง เพราะน้ำมันอยู่ข้างบน
มีแต่ขี้ช้างเต็ม
แสดงว่ามีคนไปใหม่ๆ อยู่นี่เนาะ
อาจสิมีรุ่นอยู่ก็บ่จัก
โยมมาหาเห็ดอยู่ รอยเท้า
ช่วงนี้มีเห็ดด้วยเหรอ เห็ดอะไร เห็ดบดเนาะ
มีเห็ดปวก
น่าจะมีเห็ดบดช่วงนี้ เห็ดบดกำลังออก
ดอกไม้ป่าสวยงาม
นี่ต้นไม้นี่ เห็ดชอบออกในช่วงเดือนพฤษภา มิถุนา กรกฎา นี่เห็ด พวกเห็ดระโงก เห็ดผึ้ง ทาม นี่ มันชอบเกิดตามพุ่มไม้ ร่มไม้ ไม้อะไร ไม้กระบิ้งถ้วย ไม้กระบิ้งถ้วย หรือไม้อะไรเขาเรียกว่า อย่าไปไกลก่อนเพื่อนนะลูกนะ เดี๋ยวไกลอาจารย์ไม่ได้นะ อยู่ไม่ห่างกัน เดี๋ยวหลงป่าหลงทาง
เสียงแมงง่วงได้นี่เนาะ
ใช่ นี่เขาเรียกว่าแมงง่วง ง่วงกลางดง แมงง่วง มื้อนี้มันสินอนดีขนาดแล้วมื้อนี้ครับ เบิ่ง เมื่อกลับมาสินอนดีปานหยังละ ล้มลงหลับเลยแท้
ๆ กินกาแฟกินอะไรมาแล้ว
นี่หลวงปู่ ฮะ หลวงปู่ อันที่เขาเอาไปทำอะไรเนี่ย
ไม้กวาด
เอาทำไม้กวาดเนาะ
เขาเรียกว่าหญ้าขนตาช้าง
หญ้าขนตาช้าง
ขนตาช้าง ขนตาช้าง หญ้าขนตาช้าง
เขานิยมเอาไปเฮ็ดไม้กวาดเนาะ
เออ อันนี้เขานิยมเอามาเฮ็ดหยังจักบ่นี่
เอาไปเฮ็ดหยังนี่
เอาไม้มาทำไม้จิ้มฟันก็ได้
อ๋อ หญ้าไข่นกนี่บ่
<laughs> ไม่ทราบว่าชื่อแล้วต้นอะไร นี่เขาว่าเอามาทำไม้จิ้มฟันก็ได้ ประโยชน์ของมัน นี่เขาว่าเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะนี่ รู้ไหมว่ายาแก้อะไร ยาอะไรรู้ไหม ยาแก้อะไร
ยาแก้หยัง
เขาบอกว่าแก้ ภาษาบ้านเราเรียกยึง จุกเสียด
โอ้ จุกเสียดเนาะ
จุกเสียด แน่นท้อง
บ่แม่นต้นอันนี้บ่ที่เขาเอาไปประดับอันอยู่นำเมืองน่ะ
อันนี้เป็น
เขาเรียกต้นอะไร
เครือเขาหลง
หลงเขา
ที่ว่าเดินข้ามแล้วจะหลง
เออ ห้ามข้ามใช่ไหม
ห้ามข้าม
ถ้าข้ามมันหลงทาง
ที่ว่าเวลาเดินป่า
หลงทั่วทีปทั่วแดน
จะหลงตามความเชื่อ
อะไรเขาย่างไปก่อนหมู่เดียว
ภูวัวเนาะ
ครับผม
จะพอย่างไปก่อนให้เพิ่นย่าง
ต้องให้หลวงปู่มาลองเบิ่งว่าสิหลงแท้บ่ เอาหลวงปู่มาลอดเบิ่ง
<laughs> รอดไม่เป็นไร รอดไม่เป็นไร เดี๋ยว
บักหล่าอยู่อัน
บักหล่าอยู่กลาง อยู่กลาง อยู่กลาง บักหล่าอย่าไปก่อน อันตราย ลืมเบิ่งนาฬิกา เฮาขึ้นมา เฮาใช้เวลาเท่าใด
บ่าย 2 ครับ
บ่าย 2 พอดีบ่
ครับ บ่าย 2
แสดงว่าเราเดินทางมานี่ใช้เวลา 16 นาทีถึงที่นี่
โอ้ย อย่าว่าแม่น 16 บ่แม่น 2-3 ชั่วโมงพุ้น เพื่อสิฮอดจุดหมายเนี่ย
14 นาฬิกา 16 นาที คือเวลาขณะนี้
เออ ตอนนี้เนาะ
ครับ คืออากาศค่อนข้างอบอ้าววันนี้ น่าจะมีฝนตกมาตอนบ่ายๆ หรือตอนค่ำ น่าจะมีฝนอยู่ คงจะมีฝนโปรยปรายลงมา เมื่อคืนนี้ก็เช่นกัน แถวอำเภอเซกา นาทม บ้านแพง บึงโขงหลง ก็ยังมีฝนโปรยปรายอยู่บ้าง แต่ตอนเย็นนี้ก็น่าจะมี เพราะอากาศมันอบอ้าว ร้อน
บริเวณนี้คล้ายๆ ลานธรรมเนาะหลวงปู่
ใช่ ท่าธรรม
มันอ้อมแล้วก็มาเป็นขั้น
เป็นขั้นเนาะ
เป็นขั้น แม่น
เป็นสถานที่
คล้ายๆ ลานธรรม พระนั่งอยู่หม่องหั้น ตั้งพระพุทธรูปหม่องหั้น พระภิกษุสงฆ์นั่งเรียง
ถ้าได้แบบนี้นี่ อยู่วัดเราได้การเนาะ
เออ มันเป็นชั้นเป็นชั้นมาเลย เป็นงดงามแบบ
ธรรมชาติ
แบบตามธรรมชาติเลย
ไม่ต้องตกแต่งมัน ลานธรรมนี่ ตกแต่งลานธรรม ถ้าได้แบบนี้ไปอยู่วัดเรานี่ โอ้ หรู ไม่ต้องเทปูนมาก แค่เสริมเล็กน้อย ก็ดูดี
ทากในเขตบ้านเฮานี่มีอยู่บ่ ปิงโคกนะ ปิงโคกนะ
ก็น่าจะมี
มีอยู่บ่
ครับ น่าจะมีอยู่
นึกว่าปิงโคกมันมีแต่
แต่คงไม่เยอะ แต่คงไม่เยอะหรอก
ในเขตความชื้นซะเนาะ
ที่ไหนมันมีความชื้น มีที่อับชื้น
นี่ๆ มาเบิ่งทางนี่ ที่เฮาเหลียวไปหม่องหั้นสิเป็นภูทอก ภูทอกใหญ่ แล้วก็เห็นก้อนเดียวนั่นก็สิเป็นภูทอกน้อย ภูทอกน้อยนี่ผู้ใดอยู่หลวงปู่
ภูทอกน้อยใช่ ภูทอกน้อย ปู่จวนบ่ ปู่จวน นั่นบ่ถ้ำพระนั่นบ่ใช่ไหม
แม่น อันนั้นน่ะเป็นวัดถ้ำพระทางนะฮะ เป็นวัดถ้ำพระภูวัว แล้วก็ ภูทอกใหญ่นี่ก็บ่แม่นแหล่งท่องเที่ยว แต่ว่าภูทอกน้อยนะ หม่องหลวงปู่จวงกุลเชฏโฐเพิ่นอยู่ ก็คือเป็นภูทอก แล้วก็ถัดมาอีกก็สิเป็นภูสิงห์เด้อบัดนี้หลวงปู่ ถัดมาอีกนะ
นี่บ่
ครับ
ภูสิงห์ภูวัวมันต่อกันบ่
ครับ มันต่อกัน ไป เฮาไปอีก เพราะว่าอธิบายโดนบ่ได้ เว้าโดนบ่ได้ มันสิค่ำก่อน เฮาต้องทำเวลา
น้ำเย็น น้ำใส
บ่แม่นต้นสนอันนี้บ่หลวงปู่ ที่เขาเอาไปประดับนะ แม่นบ่
ต้นกระแซ นี่เขาเรียกว่าต้นกระแซ
ต้นกระแซเนาะ
กระแซ ไม้กระแซ อยู่แถวบ้านโคกกระแซ มันจะมีต้นไอ้นี่
ต้นนี้บ่อึด
มีเยอะ เขาเลยเรียกบ้านโคกกระแซ โคกกระแซ ตำบลหนองสน อำเภอนาทม <laughs> ตอนนั้น แต่
พุ่มใหญ่เลยนะหลวงปู่ มันมีน้ำขังจังซี่นี่ ฝนตกหนักเลยนี่หลวงปู่
ตกก็บ่ถึงขั้นว่าหนักเด้
บ่แม่นไก่เฮาพาหลงแล้วบัดนี้
ฮะ นั่นล่ะ
ไก่
ถ้าจำไม่ผิดนี่ผมมาสองครั้งแล้ว
ผมก็มา
สามครั้งนี้
ผมก็ว่าสองครั้งแล้วนะ
สองครั้งแล้วผมมา
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สาม แต่ผมจำไม่ได้นะว่าอยู่ที่ไหนจุดไหน
เสียงแมงง่วงนี่มันแม่นแมงเดียวกันอยู่กับเขาเอิ้นว่าแมงน้ำฝน
มันน่าจะคนละแมง
แม่นบ่
คนละตัว นี่ตัวมันปีก
คล้ายๆ
ปีกแข็ง
คล้ายๆแมงยงโยะหั่นเด้ แต่ตัวใหญ่
บ่แม่น อันนี้มันจะเป็นคล้าย
นี่ท่านทั้งหลาย เฮามาในดงแมงง่วง ตอนนี้แมงง่วงฮ้องดังวืดวืดวืดเลย น่าสิพากันได้ยิน อันนี้ก็คือยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ เขาบอกว่าคันแมงอันนี้ฮ้องเนี่ยมันสิเอิ้นฝนมา
ปลายฝนต้นหนาว
เออ ปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้ บางคนเขาก็เอิ้นว่าแมงน้ำฝน เขาว่า
ตัวมันคล้ายกับแมงมันน่ะ
เออ แม่น
แต่ว่ามันตัวใหญ่
แต่ว่ามันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ แสดงว่าคล้ายแมงมัน
แสดงว่าอันเดียวกันซะครับ
อันเดียวกันครับ ตัวคล้ายๆแมงมัน
ก็คือแมงน้ำฝนนะ อันเดียวกัน
เคยหลงรอบเนี้ย เข้ารูผิด เข้ารู
บ่
ที่จริงมันต้องเข้าต้นไม้ต้นที่สามเนี่ย
อ๋อ
ต้นกลางอะ
ต้นกลาง
เออ ต้นกลาง
เอาแสดงว่าอัน มันคนละเส้นเนาะ
คนละเส้น มันไปออกที่เลยนะ
โอ้ย หลงอยู่เทิงภู ยากเลยล่ะคันหลง แต่ใครอยู่มันเป็นแปลวทางไปอยู่ คนมาประจำอยู่ ฮอยหยังนี่หลวงปู่
น่าจะเป็นจอนฟอน
จอนฟอนบ่
จอนฟอน
จอนฟอนคือหมูป่า